เลยนะครับที่กลางสนาม
เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
ครับ
เป็นผู้ทางบ่มีผลกรรมแก่เขาได้บอกบ่ได้คือน้ำว่าขาคือเฮาเป็นเหล่าเขากินเขาก็พ่อพ่อไปพ่อไป บ่ไปกินทอง เป็นของที่ บอโจกำลังจะโอนให้กับ งานฟุตบอลเด็กประชาธิครั้งที่สองเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสน
เฮ้ยหาคนจองห้าพันเลยนะเอาดิ
ผมผมให้ห้าร้อยไม่ได้เหรอ นะ
ห้าพันนะให้มันเป็นห้าพันห้าเลย
เดี๋ยวขอเรียนเชิญศิลปินทุกท่านนะครับ
เอาจริง
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
และบอสโจกำลังจะโอนอีกห้าพันบาทเป็นห้าพันห้าร้อย จริงๆคุณโอนห้าหมื่น คุณเป็นคนอย่างนี้แหละคุณ
ทำไมต้องหลอกด้วยพี่โจ
โอนเยอะแต่ว่าคุณพูดน้อย
และทนายเก่งของผมบอกว่า ไปกินเหล้าก็แดงกันหลา จองโต๊ะไว้แล้วโจอยู่พี่
ก็อาจารย์
ไปทีไรรั่วทุกที
อ่าโอเคโอเคโอเคผมไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ เชิญนักกีฬาทุกท่านนะครับที่ลงลงคุณหมอตรงไหนฮะอาจารย์แดดคุณหมออยู่ตรงไหนครับ
ครับ ถ้ามาทางที่
คุณหมอพยาบาลก็ยืนตรงนี้นะครับประจันหน้ากับนักกีฬาเลยนะครับ ประจันหน้าเลยนะฮะ คุณหมอยืนตรงไหนครับ หน้านักกีฬาหรือหลัง
ท่านประธานที่เคารพ
ด้านหลังเลยครับคุณหมออยู่ด้านหลัง คุณหมอพยาบาลอยู่ด้านหลังนักกีฬา
ผมว่าไปเริ่มสนามตอนนั้นศาสตราจารย์ของอยู่ที่สนามกระโดดเตะ
ใครก็เจ็บ
อันนี้เดี๋ยวให้นักกีฬาถือให้ครับ
อะไรเชิญนะฮะที่ใส่เสื้อกีฬาทุกท่านมา
กลางเลยครับ
น้องนุ่นน้องนุ่น
เดี๋ยวให้น้องถือให้
มาหมดเลยมาหมดเลยข้างนอก
เดี๋ยวให้เดินกลับเข้ามา เชิญโค้ชด้วยนะครับ
โอ้ครับโอ้โหถ่ายรูป
เชิญยาว
นักเตะก็เชิญลงมาถ่ายรูป
เชิญนักเตะเชิญโค้ชเชิญกองเชียร์ด้วยนะครับ
ของเกียรติใครใส่เสื้อกีฬาที่เราจัดให้เป็นทีมทุกทีมนะครับ
สีเขียวกับสีฟ้า
อ่า
เสร็จแล
กำลังมาครับกำลังมาเชิญครับ
้วเสร็จแล้วแข่งกีฬาเสร็จอะไรนะ
ครับ ครับ เสด็จชาววันนี้ครับเสด็จชาวจากใจ
เชิญคุณองค์อิงอยู่กับว่า
อาเชิญนะเชิญติ๊กชิโร่ด้วยครับด้านหน้า นะครับกับน้องอุ๋งอิงครับท่านนายกอุ๋งอิง อ่า ผู้ปฏิบัติหน้าที่ อ่าในตีบทบาทนะ
แล้วต่อไปก็สู่ช่วงของการครับ เชิญครับ
ครับผมต่อไปจะเป็นพิธี มอบรางวัลก่อนนะครับค่อยจะเป็นพิธีปิดนะครับ รางวัลชนะเลิศขอซาวเลยครับ
ชนะเลิศเลยเหรอ ต้องเอารางวัลตัวเองก่อน เอาตะโกนตะโกกันสิเป็นงานหรือเปล่าเรา รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ได้แก่
ขอซาวครับ
และผู้มอบรางวัล นายห้างสิงห์มิวสิก มอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ย ให้แก่
นี่คือนักเตะยอดเยี่ยม ผู้เลี้ยงลูกตัวเองและเลี้ยงลูกฟุตบอล หรือนักเตะดีเด่นได้แก่เมียของพระเวสสันดรมัตสีสุนิสา นายพลเร่งทอง นายพลเร่งทองคนขอนแก่น
และนี่คือภาพ วี ที อาร์ นะครับฟอร์มของเธอนะครับทั้งสี่นัดที่ผ่านมานะครับนี่ครับจังหวะยิงประตูทั้ง เจ็ดแปด ประตูของเธอนะครับนี่ครับล็อกบอลด้วยกาขวาแล้วก็ยิงเข้าไปแตะอกนะครับแล้วก็มงลูกนี้เข้าไปลูกนี้เข้านะครับแล้วลูกนี้
พลังพลังเหลือหลายมื้อนี้ แบตหลาย
และรางวัลต่อไป ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนเชิญ
ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลและหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลขอนแก่น
รองผู้ใน คุณ
คุณทินรัตน์จอมเพชร มอบรางวัลดาวซัลโว ซึ่งได้แก่
รางวัลระเงียบก่อน
ดาวซัลโว
รางวัลดาวซัลโวหรือว่านักเตะที่มีประสิทธิภาพ ได้แก่ ศิลปินเฟิร์นกัญญา
และนี่คือการมอบรางวัลดาวซัลโวปีที่สองติดต่อกันและนี่ไปดูฟอร์มของเธอเมื่อปีที่แล้วครับ และจังหวะนี้ครับโอ้โหจังหวะปีที่แล้วนี่ครับเธอยังสาว
ถ้วยที่เรามอบนั่นคือโถไอติมของบางห้าง และต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม
ขอ ขอเชิญ เจ้าของวงหมอลำใหญ่ที่สุดของประเทศไทยติดหนึ่งในสาม top three และเขาน่าจะเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำ นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ไม่ใช่
บอสโจ
เดี๋ยวประเด็นนะ
มนินนามวงศา
รู้อีกไหมใช่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
พร้อมด้วยหัวหน้าคณะตัวจริงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และมาดูภาพไฮไลท์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ชั่วโมงกับ สามร้อยสิบแปด งานไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็นองค์กรโรงพยาบาลห้างร้านอบตโรงเรียนตลาดไปมาหมดแล้วแต่เดือนกรกฎาคม บอสโจจะไม่ไปไหนนอกจากขายอ้อ
นี่คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ สี ฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าปรบมือดังๆ
เอาสีด้วย
และนี่คือ อุตสาหกรรมในครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เหมือนตกลงกันมาแล้วกับ
รับเองรับเอง
เองนะ นะฮะ
ไปดูฟอร์มของทีมอันดับสามนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ครับ
และเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เดี๋ยวเวลา
เรียนเชิญครับทนายเก่งวิศรุตมณีรัตน์สำนักงานทนายเก่งและโรงงานทนายเก่งเป็นตัวแทน
หลายคนยังสงสัยว่าทนายเก่งคือใครเขาคือทนายเก่งโหนกระแส ศึกของเสือ ยาดีมาก
ใส่สูทผูกเนคไทถือกระเป๋าเจมส์บอนด์แล้วตะโกนดังๆว่าตะวันแดงว่าดัง
ไอ้จำเจ้าเลยไอ้จำเจ้าแล้ว แต่ว่าหนัง
และนี่คือรางวัลชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ยังก่อน
โอเคนะพ่อเลย
สี
เขียว รับไปสองแล้วนะจากสีเขียวนั่นคือดาวซัลโว
และนี่คือถ้วยรางวัลเหลืองป้าป้า
อ้าวไม่เป็นถ้วยใหญ่ที่ไม่มอบเหรอเบล ถ้วยใหญ่เราไปทำอะไรลูก
น้องตุ๊กตาเจ้าของผลงานเพลงที่มาแรงในขณะนี้
นั่นก็คือเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
ตุ๊กตาเพลงอะไรวะให้กูกันเพลงอะไรลูก
ดอกจำปา
อ๋อที่ลูบี้เอาไปไป cover ให้เสียเพลงเขา เอาเขา cover ลูบี้เหรอ
ดอกจำปา ไปบ้านพี่น้องแอบชอนพิษ
มาดูฟอร์มของสีเขียวนะครับว่าเขาได้ที่สามอย่างไรนะครับ
ขอบคุณครับ
ทั้งสี่นัดที่ผ่านมานะครับโอ้โหนี่ครับสีเขียวพยายามที่ต่อสู้อย่างหนักนะครับแต่ว่าจะว่า
และรางวัลต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งหรือเรียกง่ายว่าที่สอง
ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดรสุวัฒน์เทพปิ่นผู้อำนวยการโรงเรียน
โนนขันวันครู
นอนหัน วันครู
อยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละครับ
กราบ อ่าเรียนเชิญนะฮะ
ซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนของอาจารย์เด่นกฤษดาวงศ์
จากกระทรวงศึกษาธิการนี่ท่านผอนะครับมาเป็นเกียรติให้กับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
และท่านก็ร่วมบุญครั้งนี้ด้วย
และสีที่ได้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
หรือที่สองนั่นเอง
ได้แก่สีเหลือง
เหลือง
ผู้รับมอบ
สีเหลืองภาษาอังกฤษ
Yellow
หม้อ
แดงโก รับมอบโดย
เตา ชุดชั้นใน
อีโก้
ไปดูไฮไลท์ของสีเหลืองนะครับก่อนที่เขาจะได้รองแชมป์นะครับนี่ครับโอ้โหเขาต่อสู้มาแล้วก็ชนะมาตลอดแต่ว่านัดชิงนี้แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองน่าเสียดายเป็นยิ่งนัก
และต่อไปเป็นการมอบสาธารณประโยชน์ ไม่ใช่คนละงานเลย และนี่คือความภาคภูมิใจในงานวันนี้ครับ และเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีสำหรับการรวมศิลปินทุกท่านทุกๆค่าย ทุกๆเพศทุกๆวัยโดยเฉพาะเพศหญิงของเราในวันนี้ฟุตบอลหญิงโบยฟุตบอลฟุตบอลศิลปินหญิงกระชับมิตรครั้งที่สองวันนี้ขอบคุณน้องเบลนะครับแล้วก็ศิลปินทุกท่านที่จัดให้มีความงานนี้เกิดขึ้น
ถูกต้อง
นะครับและนี่คือรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก่อนอื่นขอเชิญแพทย์หญิง
รุจิ รักแหละใช่ไหม
รุจิรารักษ์พรหมเมือง
รุจิรัก
พรหมเมือง
ใครเขียน
ไปอ่านดูกันรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นครับ ให้คุณหมอ
จริง จริงๆท่านชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะชื่อนามสกุลท่านชัดเจน
รุจิรารักษ์ พรหมเมือง
อ่าแสดงว่า
คุณจิรารักษ์พรหมเมือง
พิธีกรอ่านถูกนะครับ
ภาษาไทยคุณเกศสี่นะ
ท่านแพทย์หญิงรุจิราลักษณ์พงเมืองนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ
และไปดูฟอร์มของท่านแพทย์หญิงนะครับในการรักษาผู้ป่วยนะครับตลอดสามปีที่ผ่านมานะครับ
เมื่อเช้าท่านเพิ่งถอดเครื่องช่วยหายใจมาเพราะว่าญาติขอ และสีที่ได้อันดับที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้
เฮ้ยแต่เป็นไปแล้ว
แต่เป็นไปแล้ว
มาดูฟอร์มของทีมสีแดงก่อนที่จะประกาศชื่อเขานะครับว่าเขาได้ทีมสีแดงได้แชมป์แต่เราจะเพิ่งมารู้ว่าใครได้แชมป์ไปดูฟอร์มของเขาก่อนนะครับนี่ครับนัดแรกเขาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับเราก็นัดที่สองชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นัดที่สามชนะไปอีกสามต่อหนึ่งและนัดชิงชนะไปสองประตูต่อศูนย์แชมป์ปีนี้ได้แก่
สีแดง
We are the champion เป็นตาฮักปานีให้เธอหลีมาส่งหวยแซ่มาให้บอกกระดิ่งแดงออกหวยแซ่
ไอเธอลีมาสัก เหมือนจัดกีฬารับมงตัวเอง
อีจา
นี่คือน้องเบลนิพาดา
จัดเองได้แชมป์เองนักเลงพอ
วันนี้ขอบคุณนะฮะศิลปินครับน้องไข่มุก
และลำดับต่อไป ขอเชิญคุณวรกร เสธนวัฒน์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลขอนแก่น
ครับ
มอบรางวัล ถ้วยอันทรงเกียรติ
ครับ
อันยิ่งใหญ่
ในที่นี้
อภิมหาน้ำใจที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
และนี่คือถ้วย
นี่คือถ้วย
โอ้โห ถ้วย
ถ้วยมหาสมปองซื้อมาจากจังหวัดแพร่ มอบให้กับ รองผู้อำนวยการที่จะมอบให้กับ เบลนิพาดา
ทำเสียงให้เขาหน่อย
มาว่ากันมาว่ากันมาว่ากันแค่ดูพอก่อน
นี่คือบรมโคตรถ้วย
เนื่องจากเป็นถ้วยของผมจะถ่ายรูปด้วย
นี่คือรางวัล รองชนะเลิศเนคำนะครับที่สมปอง อ่ะนี่เขาเรียกว่าถ้วยตรงนี้มีความหมายความหมายคือว่าน้องเบลชนะใจพี่ๆศิลปินทั้งประเทศไปแล้ว
ฉันรักเขา
รักทุกคนเลย คนไหล
เราต้องรักสิไม่รักจะมาเลยโอ้ดีใจด้วยนะครับ
หูดับ
ค่ะค่ะหนังคายอ้อค่ะสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะ
โอ้ถ้วยนี้พอแล้วออกแล้ว
ทุกโรงภาพยนตร์
ครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
และก่อนที่